คิดถึงแฟนเก่าจะทักหาดีไหม สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจีบความรักสายดำวันนี้นะครับการที่คุณนะครับโหยหาแฟนเก่าเพราะว่าตอนที่อยู่ด้วยกันนะครับเขาได้ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับให้คุณติดหนี้ทางจิตใต้สำนึกนะครับวันนี้คุณก็เลยยังโหยหาเขาอยู่ครับตอนที่เลิกกันคุณก็เห็นแต่ข้อผิดพลาดเขาไม่งั้นนะความสัมพันธ์คงไม่มีปัญหานะตอนอยู่ด้วยกันคุณก็ไม่ได้เห็นค่าเขามากนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากทักไปก่อนนะครับคุณทักได้นะครับแต่กูบอกเลยเขาจะบล็อกนะครับหรือว่าเขาก็ไม่ตอบคุณแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับวิธีการนะครับไม่ใช่ให้คุณทักก่อนครับวิธีการจะต้องทำให้เขานะครับเห็นค่าคุณอีกครั้งเพราะการที่เขาไปกับคุณเนี่ยเพราะว่าเขาไม่เห็นคุณว่าคุณมีค่าแล้วสำหรับชีวิตเขาครับคุณจะต้องนะครับหลอกสมองเขาครับให้เขารู้สึกว่าคุณมีค่านะครับเขาถึงจะอยากกลับมาครับวิธีการนะครับคือให้คุณนะครับห้ามทักก่อนเด็ดขาดใช้กฎเรียกว่ากฎ no reach out นะครับคือให้คุณนะครับห้ามติดต่อเขาไปก่อนเด็ดขาดนะครับแต่ไม่ได้ให้คุณอยู่เฉยๆนะครับคนละกฎกับกฎ no contact นะครับกฎ no contact เนี่ยจะบอกว่าให้หายไปเลยจากชีวิตเขาไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับการที่วันนี้นะครับมีคนที่ยังไม่ชอบสินค้าคุณนะครับมีคนที่เขาไม่ชอบสินค้าคุณแล้วนะครับแล้วคุณหายไปจากชีวิตเขาคุณคิดว่าเขาจะตามคุณไหมนะครับเขาจะยิ่งดีใจนะครับเขาจะยิ่งนะครับลืมคุณเพราะว่าสินค้าคุณเขาไม่ได้เป็นที่ต้องการตั้งแต่ต้นไงนะครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยู่ๆหายไปนะครับใช้กฎ no contact นะครับทำไมเขาต้องตามคุณครับเพราะคุณไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้วนะครับ แต่นะครับวิธีการนะครับคือคุณจะต้องทำให้เขานะครับรู้สึกว่าคุณเป็นสินค้าที่เขาต้องการนะครับโดยการที่เรานะครับพัฒนาตัวเองนะครับการที่เราไปวิเคราะห์ปมนะครับวิเคราะห์บุคลิกเขานะครับแล้วเอาทั้งปมชีวิตเขาและบุคลิกเขาเนี่ยมารวมกันนะแล้วก็สร้างสรรค์โพสต์นะครับในการที่จะโพสต์จี้ปมนะครับให้เขารู้สึกว่าคุณเท่านั้นที่เขาต้องการในชีวิตนี้นะครับคุณเท่านั้นนะครับที่ตอบโจทย์ชีวิตเขาได้คุณเท่านั้นที่เป็นคนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตเขาครับแบบนี้เขาถึงอยากจะทักมานะครับแบบนี้เขาถึงอยากจะกลับมาหาคุณครับแบบนี้เขาถึงจะคิดว่าคุณมีค่าอยากจะกลับมาหาอีกนะครับเวลาเขามาส่องนะครับไม่ว่าเขาจะบล็อกยังไงนะครับทุกคนส่องแฟนเก่านะครับไม่ต้องมาดราม่ากับกูนะครับทุกคนส่องแฟนเก่าครับแต่ให้คุณนะครับเพียงแค่เวลาโพสต์คุณเปิดสาธารณะนะครับเปิดกรงนะครับล่อให้เหยื่อเข้ามานะครับถ้าคุณปิดกรงนะครับเหยื่อมันเข้าไม่ได้นะครับคุณจะเชือดเหยื่อมันก็เชือดไม่ได้นะครับดังนั้นนะครับโพสต์สาธารณะครับวิเคราะห์ปมนะครับว่าเขามีปมชีวิตอะไรนะครับเขาเป็นคนบุคลิกไหนนะครับแล้วก็เอา2อย่างนะครับมาผูกกันเนาะแล้วก็สร้างสรรค์โพสต์นะครับเพื่อจะจี้ปมนะครับเพื่อจะให้เขานะครับรู้สึกว่า คุณเป็นสินค้าที่เขาต้องการครับเดี๋ยวเขาจะทักหาคุณเองครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้แฟนเก่ากลับมานะครับคุณแนะนำไปลงคลาส Dark X นะครับสะกดจิตแฟนเก่าให้คลานเข่ากลับมาครับคลาสนี้จะทำให้เขานะครับกลับมานะครับโดยที่คุณไม่ต้องง้อไม่ต้องตื้อนะครับไม่ต้องขอนะครับเขาจะคลานเข่ากลับมาหาคุณเองครับใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับเดี๋ยวแฟนเก่าคุณไปมีแฟนใหม่นะครับคุณก็จะไม่ได้เห็นแฟนของคุณอีกตลอดชีวิตครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ